ก็คณิตศาสตร์ทางการเมืองชัดเจนอยู่แล้วครับลองไปดูว่ามันเป็นยังไงมันเป็นความจำเป็นและเป็นเกณฑ์บังคับให้เราต้องเดินวันนี้ที่เราเลือกที่ต้องเดินเนี่ยก็ พรรคเพื่อไทยก็จ่ายต้นทุนสูงนะครับ แต่ว่าเราเชื่อว่าประชาชนจะตัดสินใจ
มั่นใจว่าในสภาวะการเมืองที่ไม่ปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าทีมเจรจาและพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยได้ทำงานทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นะครับก็หวังว่าจะได้รับการเสียงสนับสนุน จากท่านสวนะครับแล้วก็ทุกๆพรรคการเมือง
การเมืองไทยในจังหวะนี้แม้จะเป็นการฟอร์มรัฐบาลในนามของพรรคเพื่อไทยแต่เหมือนจะไม่พ้นสองลุงนะครับเกมจัดตั้งรัฐบาลจบหรือยังครับนายหญิง
โอ้โหในหญิงเลยเหรอคะต้องบอกว่ายังไม่จบง่ายๆหรอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอำนาจการต่อรองกลับมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งนะคะตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็เป็นอะไรที่สวยเลือกได้อะค่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเราจะเอาพรรคไหนมาเติมจะทั้งสองลุงหรือจะลุงไหนหรือกลุ่มเพื่อนต่อหรือกลุ่มคุณเฉลิมชัยจากประชาธิปัตย์21
ครับ
เสียงเนี่ยล้วนน่าสนใจทั้งสิ้นค่ะ
วันนี้ตัวเลขที่เป็นทางการสำหรับกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลในนามของพรรคเพื่อไทยที่เป็นทางการนะ
ค่ะ
238 เสียง
เราไม่รู้หลังไมค์เขาอะไรยังไง
นี่แต่วันนี้แกนนำหลักก็คือเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ค่ะ
อันนี้เป็นพรรคใหญ่ที่อยู่ในขั้วนี้หลังจากนั้นก็ไปกวาดบรรดาพรรคขนาดกลางพรรคขนาดเล็กรวมแล้ว238 เสียง
ค่ะ
แต่ตัวพลิกเกมเนี่ยก็คือพรรคสองลุง
นั่นน่ะสิ เพราะถ้าตราบใดสองลุงไม่มาสวไม่มาด้วยแล้วมันจะผ่านด่านนี้ได้ยังไง
ครับ
ดังนั้นโจทย์จึงอยู่ที่ว่าจะมาทั้งสองลุงหรือจะมาแค่ลุงเดียว
ทีแรกเราก็นึกว่าเขาเนี่ยจะกลับไปง้อพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับแต่มันก็มีสัญญาณมาจากพรรคพลังประชารัฐก่อนเลยอยู่ดีๆคุณไผ่ลิกแกนนำคนหนึ่งของพลังประชารัฐ
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่า40 สสของพรรคพลังประชารัฐจะโหวตให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยไม่ขาดแม้แต่เสียงเดียว
คือไม่ได้ไปพรรคเดียวไม่ได้ไปแบบงูเห่าด้วยไปกันมัดทั้งแพ็คและที่สำคัญคือไม่มีเงื่อนไข
ครับ
ไม่จำเป็นต้องร่วมรัฐบาลโหวตให้เหมือนตีเช็คเปล่าคำถามคือในทางการเมืองเนี่ยคุณว่ามันมีอะไรฟรีไหมล่ะ
โหวตฟรีมีด้วยเหรอโหวตฟรีมีจริงหรือเปล่าเพราะในเชิงลึกอินไซต์นะฮะท่านผู้ชมถ้ามองเข้าไปในการดีลก็มีรายงานข่าวว่าพลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะ
มาในก๊อก2แน่นอน
ค่ะ
กลุ่มนี้ล็อตนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกลุ่มแรกล็อต2จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวคอยดูแต่ของพลังประชารัฐเงื่อนไขเขาน้อย โหวตให้ก่อนร่วมรัฐบาลทีหลังก็ได้
ไม่ อาจจะมัดจำเก้าอี้ไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่าถ้าเราเช็คเสียงสวปีกลุงป้อมกับลุงตู่เนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะหลายคนถ้าเป็นคอการเมืองเขาบอกว่าคุณต้องอ่านจากมติการเลือกกกต.เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจะบอกเลยว่าปีกลุงตู่เนี่ยอย่างน้อยๆ126
ครับ ครับ
เสียงแต่ลุงป้อมเนี่ยมีนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าไปเอาพรรคลุงป้อมมาเนี่ยแต่ไม่เอาพรรคลุงตู่เสียงสวอาจจะไม่ผ่าน
จะบอกว่าไม่เอาได้ยังไงตอนนี้เนี่ยแกนนำของเพื่อไทยคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่ง มี connection ที่ดีกับแกนนำของรวมไทยสร้างชาติรทสช.
ค่ะ อืม
หลายคนเนี่ยเขาก็ทอดสะพาน
อา
คุยกับคุณอนุชานาคาสายคุยกับคุณธนกรไปเตะบอลกันมาเนี่ยนะก็ทอดสะพานว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยถ้าจะมาร่วม
ค่ะ อา
อย่ามาเป็นงูเห่ามาแบบยกพรรคเลย
มันจะสง่างามกว่า
ไม่ได้แนะนำให้เขาเป็นงูเห่า แนะนำเขาถ้ามาเนี่ยก็ต้องพยายาม สื่อสารกันไป ก็มาเป็นพรรคมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ สมศักดิ์ศรี
ผมเชื่อว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเอาประเทศชาติบ้านเมืองก่อนแน่นอนก็มันไปที่ทางที่ดีอยู่แล้วอ่ะไม่มีพรรคการเมืองใดที่ จะไปฝืน ความเจริญของประเทศชาติแน่นอนไปก็ต้องไปทั้งพรรคตามมติถูกไหมครับ
อา
สงสัยไหมว่าทำไมตอนนี้เวลาคนถามเนี่ยคนไปถามที่คุณสุชาติจริงๆไปถามหัวหน้าไปถามเลขาเขาไม่ดีกว่าหรอ
โอ้ไม่ได้สิคุณสุชาติเนี่ยต้องยอมรับว่าท่าทีล่าสุดนี้เปลี่ยนไปนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้านั้นบอกอาจจะต้องโหวตสวนมติพรรคถ้ามติพรรคมันไม่ได้แต่วันนี้ฟังสองเสียงชัดเจนว่าลงตัวกลมกล่อมคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ล็อต2เนี่ยวันนี้เนี่ยสองพรรคนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะจากอินไซต์ที่ได้มาณวันนี้ของพลังประชารัฐ
อืม ค่ะ
โหวตให้ก่อนร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาลไม่ว่ากันแต่รวมไทยสร้างชาติสำคัญคุณต้องการันตีว่าจะให้ร่วมรัฐบาลก่อนเขาถึงจะโหวตให้
อา ค่ะ
คาดว่าน่าจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการก่อนวันที่ 16 สิงหาคมนี้ทำไมต้องก่อน 16 ก็รู้กันว่าเป็นเงื่อนไขของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะฮะขณะเดียวกันพรรคสุดท้ายจะมาในล็อตที่ 2 หรือเปล่า
อ๋อ
หัวเราะนี่แปลว่าอะไร
คุณมันมายากมากอ่ะพูดตรงๆเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะคุณผู้ชมการเมืองภายในเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายทีเดียว
เกมการเมืองภายในประชาธิปัตย์น่าจะยากนะครับท่านผู้ชมเพราะ ตั้งหัวหน้าใหม่ก็ยังไม่ได้กรรมการบริหารพรรคก็เป็นชุดเดิมแต่สสชุดใหม่อยู่ในค่ายของเสี่ยต่อวันนี้เนี่ยโฟกัสมันกลับมาที่2ลุงเพราะ2ลุงเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจของสวนะครับมาดูกันหน่อยว่าวันนี้ท่าทีของสวเนี่ยเป็นยังไงหลังจากที่ดีลทางการเมืองมันเปลี่ยนโดยเฉพาะสวที่ออกมาตั้งข้อสังเกตกับคุณสมบัติของคุณเศรษฐาทวีสินก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ อืม ถ้าเป็นกรณีชื่อของนายกเศรษฐาที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นสูตรรัฐบาลไม่มีก้าวไกลไม่มีสองลุงเกิดอะไรขึ้นสวออกอาการชื่อนี้ไม่โอเคคุณชูวิทย์ส่งสัญญาณคือปล่อยเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดข้อมูลเลี่ยงภาษีที่ดินเสร็จปุ๊บคุณเรืองไกรรับลูกแล้วยังไงต่อส่งไปที่สวสวก็รับลูกอีกรอบนึงอีกพร้อมตรวจสอบเต็มที่
ครับ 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 นี่ไงส่งเข้าไปที่กรรมาธิการการเมืองที่คุณเสรีสุวรรณภานนท์นั่งอยู่หลังจากนั้นก็มีสวหลายคนมาขยี้เรื่องภาษีที่ดินของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับทั้งคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะและสวหลายคนที่บอกว่าไม่สบายใจกับคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีเพราะ
ค่ะ
แม้จะไม่ได้เขียนเป็นตัวบทกฎหมายในรัฐธรรมนูญแต่เรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบกันอันนี้เฉพาะเรื่องที่ดินนะบางคนอย่างคุณสมเจตบุญถนอมเนี่ย
ค่ะ โอ้สวสมเจตนี่ชัดเจนเลยออกมาตั้งคำถามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอุ๊ยหลักการของเพื่อไทยเนี่ยทำไมดูจะเน้นแก้รัฐธรรมนูญมากกว่าปากท้องประชาชนหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าสวฉันไม่ผ่านให้ง่ายๆนะ
แต่มาวันนี้ถ้าสมมุติว่ามีพรรคสองลุงที่ประกาศจะโหวตนายกของเพื่อไทยแล้วส่วนจะร่วมไม่ร่วมรัฐบาลเป็นอีกเรื่องต้องไปดูปฏิกิริยาของสวคุณจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นข้อครหาว่าคุณเป็นเครื่องจักรทางการเมืองนะการเมืองเปลี่ยนสวเปลี่ยนหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงคุณสมบัติมาวันนี้พรรคสองลุงที่เขาครหามาตลอดว่าสองลุงเนี่ย control สวได้วันนี้สวเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่ายังทำหน้าที่แข็งขันเหมือนกับเมื่อตอนต้นสัปดาห์หรือเปล่าแต่ปลายสัปดาห์เนี่ยดีลมันเปลี่ยนไงดีลจบสวจะจบหรือเปล่า
ค่ะ แต่มันก็มีกระแสข่าวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งที่สวโอเคเดี๋ยวยกมือให้เลยสำหรับเพื่อไทยแต่มีเงื่อนไขว่าแคนดิเดตนายกต้องไม่ชื่อเศรษฐาค่ะ
การจับคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นตัวประกัน นะครับในการที่จะทำให้ แกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับหรือว่ารัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งรวมถึงเครือข่ายคุณทักษิณเนี่ยนะครับยับยั้งชั่งใจ นะครับในการที่จะไม่ไปทำอะไรนะครับให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเหมือนเช่นที่ผ่านๆมา
นั่นก็เป็นมุมการวิเคราะห์ของอาจารย์ธนพรนะคะคือมองว่าต้องเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งสวถึงจะโหวตผ่านให้ซึ่งหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยตอนแรกเราเข้าใจว่าถ้าไปมีความเป็นชินวัตรน่าจะโหวตยากแต่ไม่เป็นแบบนั้นซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปพรรคก้าวไกลเหมือนกันคุณเจษฎาว่าอ้าววันนั้นคุณอิงไปแต่คุณเศรษฐาไม่ไปหรือมันจะเป็นสัญญาณบอกอะไรตั้งแต่ตอนนั้นหรือไม่
ก็คงจะไปบอกเฉยๆแล้วล่ะฮะทีนี้บอกแล้วว่าดีลมันจบแล้วเราก็เข้าใจไปว่าเขาเดินไปเนี่ยไปง้อขอเสียงก้าวไกลหรือเปล่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่
ค่ะ
ไปบอกเฉยๆแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นแค่ละครฉากหนึ่งที่บอกว่าเพื่อไทยไปชวนแล้วนะ คุณจะโหวตให้ไม่โหวตให้ก็ตามแต่ตอนนี้พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและพรรคการเมืองอื่นเขาสลายขั้วแล้ว
เรามีเสียงพอแล้วเหมือนจะบอกอย่างนั้นแต่ที่น่าสนใจเลยก็คือมันมีประเด็นต่อค่ะว่าถ้าสมมติว่านายกต้องชื่อแพทองธารจริงๆเนี่ยโหวตรอบต่อไปต้องเสนอคุณเศรษฐาก่อนไหมแล้วไม่ผ่านแล้วถึงจะหล่นไปที่คุณอุ๊งอิ๊งต้องบอกเลยว่าไม่น่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมีแถลงการของพรรคเพื่อไทย
อาการของการเป็นรัฐบาลอาการของคนที่พร้อมเป็นรัฐบาลอาการมันออก
ใช่ไหมซึ่งสัญญาณแบบนี้มันตีความชัดเจนเลยคุณผู้ชมว่าน่าจะปิดเกมเร็วเดี๋ยวฟังการขยายความวิเคราะห์เพิ่มเติมจากอาจารย์ธนพรกันค่ะ
ผมทราบมาเป็นการภายในว่าการโหวตน่าจะเป็นวันที่ 22 นะครับแล้วผมอยากจะเรียนว่าพรรคเพื่อไทยก็อยากจะปิดเกมเร็วครับเดือนนี้ฮะเป็นเดือนแห่งการแต่งตั้งโยกย้าย ในส่วนของทหารเนี่ยนะครับลุงตู่เนี่ยนะครับได้บอกให้มีการประชุมสภากลาโหมในวันที่ 24 สิงหาคม นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าวันที่22สิงหาคมเนี่ยนะครับ โหวตม้วนเดียวไม่จบเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นอันว่าโผโยกย้ายนายทหารปีนี้นะครับก็ตกอยู่ในมือลุงตู่
มันต้องม้วนเดียวจบละถ้าไม่จบเนี่ยคิดเหรอว่าจะได้โหวตอีกรอบหนึ่งนี่อย่าลืมคนรอเสียบเขาก็มีอยู่เหมือนกันนะ
อ่า มันก็เลยมีการพูดถึงการตลบหลังทางการเมืองบอกเนี่ยเพื่อไทยเที่ยวไปจับมือกับเขาก้าวไกลยังบอกเนี่ยว่าถ้าอะไรนะถอยหลังเนี่ยอาจจะเสียหน้าแต่ถ้าเดินหน้าอาจจะเสียทุกสิ่งไง
อ่า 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 แต่วันนี้ฮะเราเนี่ยวิเคราะห์แทบจะฟันธงกันไปแล้วนะว่าเกือบ 100% เศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ยน่าจะได้นั่งเก้าอี้นายกคนที่ 30
ค่ะ
เพราะดูจากดีลในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยมันน่าจะกลายเป็นรัฐบาลขั้วเดิมเพิ่มเติมคือเพื่อไทยและได้สวโหวตช่วยด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้เบื่อเหลือเกินคำนี้แต่ก็ต้องพูดกันซ้ำๆว่าถ้ารอบนี้คุณไม่ผ่านเนี่ยแล้วจะมาหวังโหวตอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพราะอะไรเพื่อไทยก็ต้องระวังเหมือนกันนะว่าคุณจะโดนตลบหลังหรือเปล่า
อืม ค่ะ คุณ อาจจะเป็นวันโหวตนายกรวมเสียงกันดิบดีเซอร์ไพรส์สวไม่โหวตให้
ก็เป็นไปได้ในวันโหวตนายกเนี่ยถ้าสมมติว่าเสียงที่นัดกันว่าโหวตไปก่อนร่วมรัฐบาลทีหลังวันที่โหวตนายกเกิดพรรคลุงป้อมพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่เขาโหวตให้จริงแต่เสียงตอนนั้นมันน่าจะ300กว่า
อ่า ค่ะ
แต่เสียงที่จะได้นายกเนี่ยมัน375ขึ้นไป
มันอาจจะไม่พอไง
ต้องไปวัดสวอีกทีเหมือนกันเกิดสวที่ว่าการันตีว่าจะโหวตให้กลายเป็นสวทิพย์เนี่ย
อ่า
ทีเนี้ยจังหวะที่3พรรคอันดับที่3
standby รออยู่แล้ว
นี่การเมืองไทยยังไงก็เปิดช่องไว้หน่อยแล้วกันครับอะไรที่ว่ามั่นใจไปเต็มร้อยยังไม่ถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่ได้หน้านายกรัฐมนตรีคนใหม่ยังไม่ได้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย
อืม
ไว้ใจได้เหรอ
ใช่แต่สุดท้ายนะคะขอโทษเถอะฝากไว้สักทีหนึ่งประเทศต้องเดินหน้าต่อนะคะยิ่งยืดเยื้อยาวนานตกลงผลประโยชน์กันไม่ได้เสียหายที่สุดคือประเทศชาติเราเนี่ยแหละค่ะ
ขอบคุณครับคุณตะวันรุ่งครับ
ขอบคุณค่ะ